สวัสดีครับผม เบิ่งรถแมคโครครับ KOBELCO ครับผม SK 200ครับย้าย ไปเฮ็ดงานทางอื่นครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ว่าซั่นว่า โอ้ สมัยน้อยๆนี่เบิ่งเบิดมื้อครับนี่ เอางัวจะขึ้นไปพร้อมบ่นี่งัวนี่ งัวก็อยากเบิ่งคือกันครับแมคโครครับ มีบันไดขึ้นครับบ่ต้อง เดินขึ้นคือจั่งแต่สมัยก่อนครับสมัย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้แคท 320ทุกคน ขุดดินอยู่ในขุดหินครับคุณ อันนี้ไปซอยทางอื่นก่อนมื้ออื่นมาใหม่เพิ่นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ